สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวันปัชชัยบุตรครับ วันนี้ผมจะมาทำลูกโป่งวิทยาศาสตร์ครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นน้ำสีเขียวแล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็จะมีเป็น
น้ำสายชู
น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็เป็นน้ำเขียวครับที่มาจากอันนี้ครับ
กับอะไรลูก
แล้วก็มาจาก
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
โอเค
แล้วก็สีผสมอาหาร และอันนี้ก็คือเบกกิ้งโซดาหรือชื่อว่า มือคู่ แล้วก็จะมีเป็น
ใบใช่ไหม
กลวยครับ แล้วก็มีเป็นช้อน แล้วก็เป็นลูกโป่งสีน้ำเงินครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ วิธีการนั่นก็คือ เอา
แกะเบกกิ้งโซดาใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ตักใส่ลูกโป่ง ใส่กลวย
อ่า
นะครับ เดี๋ยวจะใส่ยากนิดนึง
มันจะได้ไม่หกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เพราะไม่งั้นมันจะหกครับ จะใส่ยากนิดนึง ใส่หมดไม่เป็น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัก ช้อนประมาณน่าจะ3ช้อนก็ดีแล้วครับ นี่นะครับ ใส่แล้วนะครับ แล้วก็จะเอาอีก ช้อนหนึ่งครับ
สามช้อน คือจับให้มัน
แล้วก็นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย
ช้อน
แล้วก็เอาเป็นอีกช้อนหนึ่งนะครับ
อยู่ถึงนี่
อุ้ยอันนี้จะเยอะไปหน่อยนะครับ อันนี้ต้องระวังหกด้วยนะครับ
โอเค
นี่นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ดูจากตรงนี้ อันนี้ก็ใส่แล้วครับ
โอเค
แล้วก็น่าจะถอดตรงนี้ออกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็แป๊บนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
เออต้องช่วยมัน
เป็นนี้ใช่ไหมครับ
พี่นี้ไปช่วยน้องหน่อย
กูให้ลูกโป่งแตกซะด้วย
เอาขวดลงมาใกล้ข้างล่างเลย ตักครับ
เราจะ เทเบกกิ้งโซดาลงไปในนี้นะครับ
จับ
เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไง
จับนี่เลยนะจับตรงที่มันล็อกอ่ะเดี๋ยวมันพุ่งขึ้นมา
นะครับ
เออ อืม
ว้าว
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนนี้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไอผมก็กลัวแตกด้วยนะคะ ก็แล้ว อันนี้ต้อง เด็กๆระวังแตกใส่หน้าด้วยนะครับ
นั่นน่ะได้แล้ว โอเค
ผมบอกว่าการทดลองจบเพียงแค่นี้
และตอนนี้การทดลองจบ การแค่นี้นะครับสวัสดีครับ